สวัสดีครับผู้ชมครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับ คลิปนี้ชวนทุกคนคุยเรื่องของหลังเกมของทีมชาติอังกฤษนะครับที่ชนะสโลวาเกีย2-1 มีใครได้ดูถ่ายทอดสดเมื่อคืนที่ผ่านมาไหมฮะแต่กุกตะกักเหมือนเดิมนะครับ เกือบหลับแต่กลับมาชนะสโลวาเกียได้ครับ และคลิปนี้จะชวนคุยเรื่องของฟอร์มของคอบบี้ไมนูด้วยนะครับในการออกสตาร์ตตัวจริงจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับใครที่ดูสดมาแชร์กันหน่อยฟอร์มของไมนูเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ภาพรวมของทีมชาติอังกฤษนะครับจากในมุมของการบรรยายจากเมื่อคืนที่ผ่านมาก็อยากแชร์กับทุกคนเยอะเลยนะครับเกมสนุกยืดเยื้อดราม่าไหมมันก็ใช่ครับแต่โหแต่ฟอร์มโดยรวมของอังกฤษต้องบอกว่าตะกุกตะกักตะกุกตะกักน่าดูเลยนะครับอ่ะมาคุยกันนะครับทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่ะมาครับทุกท่านนะครับคุยหลังเกมนะครับของทีมชาติอังกฤษที่ชนะสโลวาเกียได้2-1นะครับผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จไปเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ2ประตูที่ได้นะครับก็ไล่ตามตีเสมอจากจูดเบลลิงแฮมจังหวะจักรยานอากาศกระโดดฟาดช่วง 90+5 นะครับแล้วก็ มาได้ประตูแซงขึ้นนำ 2-1 นะครับในช่วงการต่อเวลาพิเศษเริ่มต้นมาแต่แป๊บเดียวนะครับก็เป็นแฮร์รี่เคนที่โขกเข้าไปนะครับก็ ผ่านเข้ารอบแบบฟอร์มตะกุกตะกักคือบรรยากาศ เมื่อคืนที่ผ่านมาแฟนๆอังกฤษในสนามเนี่ยนะครับในหูฟังผมที่ผมบรรยายเนี่ยโอ้โหแต่เชื่อว่าทางบ้านก็น่าจะได้ยินแหละนะครับ คือในทุกๆครั้งของการขึ้นเกมของอังกฤษนี่ขึ้นบอลช้านะครับที่ขึ้นแบบลำบากนะครับ ก็จะมีเสียงโห่จากแฟนอังกฤษเนี่ยตามมาอยู่ทุกๆ ครั้งนะครับบอลที่มันไม่ไปข้างหน้าบอลที่มันย้อนหลังบอลที่มันตะกุกตะกักอะไรแบบนี้แฟนก็ ไม่โอเคแล้วก็ไม่พอใจกับฟอร์มของทีมนะครับ อังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็จะบอกว่า โดยภาพรวม เจอปัญหาการ pressing สูงของคู่ต่อสู้ใส่ซึ่งเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จบทัวร์นาเมนต์เนี่ยเจอตลอดนะครับไม่ว่าจะไปถึงตรงไหนก็ตามยิ่งเจอสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยิ่งเดี๋ยวยิ่งโดนหนักเลยนะครับ สโลวาเกียก็ถือว่าทำการบ้านมาได้อย่างดีมากจนกระทั่งถึงช่วงของการต่อเวลาของการทดเวลาแล้วมาเสียประตูนะครับสโลวาเกียทำได้ดีหมดมีเริ่มจะมีคือการ pressing ของพวกเขาเนี่ยใช้วิธีเอา 6 ตัวบนนะครับเข้าไปในแดนของอังกฤษเวลาเล่นเกมรับนะครับแล้วก็แนวรับ 4 คนก็จะยืนเลยจากเส้นครึ่งสนามกลับมาในแดนของตัวเองนะครับแต่ 6 ตัวบนของสโลวาเกียจะไม่ใช่แบบการไล่ press บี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 จนกระทั่งว่าอังกฤษเนี่ยเล่นไม่ได้นะครับแต่ใช้วิธีการยืนลายสูงนะครับยืนข้างบนยืนสูงเลยนะครับ6 คน แล้วก็ตรึงไว้อย่างนี้ครับตรึงไม่ให้อังกฤษเข้ามาได้ตรึงไว้ตรึงไว้จนอังกฤษทำอะไรไม่ได้เลยนะครับทำได้อย่างยากลำบากมากนะครับเอาบอลขึ้นหน้าเล่นได้เป็นแค่เกมริมเส้นนะครับสุดท้ายเปิดยาวมาให้กับซาก้าก็แทบไม่ได้พลิกนะครับเปิดได้กับฟิลโฟเดนก็ยิงเงียบเลยนะครับกลายว่า เรียกว่า หามุมดีๆ ยากเลย <laughs> เมื่อคืนของอังกฤษนะครับ แต่ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้นะครับ สุดท้าย มันก็ตัดสินกันที่ประตูนะครับ คราวนี้มาดู line up ของเกเรตเซาเกตนะครับ มันก็จะเกี่ยวข้องกับนักเตะแมนยูอย่างคอบบี้เมนูนะครับอ่ะอันนี้ก็คือแมนยู Corner เนาะนะครับ ปรับ line up 1คน 1ตำแหน่งนะครับ คือมาใช้เมนูออกสตาร์ตตัวจริงที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ เมื่อคืนถามว่ามันทำให้เกมตรงกลางเนี่ยมันไหลลื่นขึ้นไหมในแง่ของการใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนเกมบอลเท้าสู่เท้าของเมนูใช่นะครับ ก็จะคนละลักษณะกับวิธีการเล่นของเทรนต์แล้วก็คนละลักษณะของคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับ พอ เมนูลงมานะครับก็ทำให้การพยายามจะต่อบอลจากเท้าสู่เท้า การขับเคลื่อนเกมเนี่ยมันพอเป็นไปได้ แต่ต้องบอกว่าไปได้ก็ไปได้ไม่สุดนะครับ เพราะสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างมันก็ต้องไปกันทั้งทีมนะครับ การโดนตัดได้กลางทางของสโลวาเกียการโดนไล่บี้ไล่บีบทำให้อังกฤษเองก็เสียบอลง่ายๆเหมือนกันในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ถ้าเซาเกตจะใช้เมนูเล่นนะครับ ทุกอย่างมันก็ต้องไปพร้อม ๆ กัน แต่นี่เมื่อคืนเนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างมันไม่ได้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ ดังนั้น ถ้าจะ ในมุมผมนะถ้าจะบอกว่าเมนูลงมาหนึ่งคน แล้วทำให้อังกฤษดีขึ้นสำหรับผมผมว่าเอาตามตรง ผมไม่ได้คิดว่าขนาดนั้น แต่ผมมองว่าปัญหาของทั้งทีมมากกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย ผมกลับย้อนไปนึกด้วยซ้ำว่าเฮ้ย ถ้าวิธีการของอังกฤษมันชัดเจนนะครับ คือตอนนี้มันสิ่งที่มันต้องโดนถล่มโดนโจมตีหนักมันเป็นเรื่องของโค้ชมากกว่า ผมว่าตอนนี้ อย่างเทรนต์ที่เริ่มต้นได้ใช้เทรนต์ต่อมาด้วยคอนอร์กาลาเกอร์ คือถ้าโค้ชมี job ให้ผู้เล่นทั้งทีมเล่นร่วมกันเป็นทีมเนี่ย อังกฤษไม่เละขนาดนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันเหมือนแบบพูดบ้านๆคือมันเหมือนแบบเล่นกันตามมีตามเกิด แล้วก็ไปด้นสดกันหน้างานอะไรแบบเนี้ย บอกไม่ถูกอะนะครับ บางทีบอลสุดท้ายย้อนหลังกลับไปหาพิกฟอร์ดพิกฟอร์ดก็เปิดตู้มยาวขึ้นมามันดูบอลโบราณมากเลยอังกฤษอะนะครับ มันก็เลยกลายเป็นชาวบ้านเขาเล่นบอลโอ้โหมีระบบมีไล่ press ไล่บีบอังกฤษไม่มีอะไรเลย ไม่มีจริง ๆ นะแบบ ไม่มีจนกระทั่งว่างงว่าเฮ้ย เราไม่เห็นความว้าวของอังกฤษชุดนี้เลยอะ เรื่องต่อมาคือเมื่อคอบบี้เมนูออกสตาร์ทเนี่ยนะครับมันก็จะมี stat เนาะมันก็จะมีสถิติของคอบบี้เมนูเดี๋ยวผมฝากให้หน่อยก็แล้วกันนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของอังกฤษนะครับที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติในรอบน็อกเอาท์ของทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ต่อจากไมเคิลโอเว่นแล้วก็เวนรูนี่นะครับ ไมเคิลโอเว่นเนี่ย 18 ปีกับอีก 198 วันในบอลโลกปี 98 นะครับที่เจอกับอาร์เจนตินานะครับ ส่วนเวนรูนี่ 18 ปีกับอีก 244 วันในเกมที่จะเล่นกับโปรตุเกสในยูโร 2004 นะครับ แล้วก็โคบี้เมนู 19 ปีกับอีก 72 วันนะครับในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากับสโลวาเกียนะครับ สถิติเนี่ย ของไมนูในเกมกับสโลวาเกียเมื่อคืนนะครับเล่นไปราว 88 นาทีนะครับสัมผัสบอล 77 ครั้งนะครับ ผ่านบอลสำเร็จ 65 ครั้งจากทั้งหมด 68 ครั้งมี key pass ไป 1 เจ้าตัวมีโอกาสยิงด้วยนะครับยิงหลุดกรอบไป 1 แล้วติดบล็อกไป 1 นะครับภาพรวมก็ราวๆนี้นะครับถ้าจะบอกว่าโอ้ว้าวขนาดนั้นก็สำหรับผมนะครับแม้ว่าผมจะเป็นแฟนแมนยูก็ตามแต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่เชิงขนาดนั้นแต่ ก็มีทรงการประคับประคองที่ดีนะครับจริงๆแล้วอ่ะสำหรับผมนะถ้าจะบอกว่าคนที่ขาดไม่ได้ของทีมชาติอังกฤษคือใครรู้ป่ะคือเดแคลนไรซ์ ไม่มีเดแคลนไรซ์ไม่มีคลาสแบบไรซ์เนี่ยต้องบอกว่ากลางอังกฤษเดี้ยงเลยล่ะ ไรซ์เนี่ยเล่นจนแบบท้ายเกมเนี่ยก็หมดไม่รู้จะหมดยังไงแล้วอ่ะนะครับตอนนี้นี่คือภาพรวมของอังกฤษในการออกสตาร์ทตัวจริงนะครับคราวนี้มาดูจุดหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือว่า จริงๆแล้วอังกฤษมีทรัพยากรของผู้เล่นที่ เยอะแล้วก็อาวุธหลากหลายด้วยนะ หนึ่งเรื่องที่ผมแอบคิดเมื่อคืนทุกท่านฮะ เกมแบบเนี้ย เมื่อเกมมันตันๆแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้ ผมแอบคิดถึงการเปลี่ยนเอาคายวอลเกอร์ออกแล้วก็ส่งเอาเทรนต์ลงไปสิเมื่อคืนน่ะ ก็เอาคายวอลเกอร์ออกแล้วก็ให้เทรนต์เล่นแบ็คขวาแล้วก็ใช้ความพิเศษในการขึ้นไปโจมตีใส่สโลวาเกียในการขึ้นไป cross อะไรอย่างเนี้ยนะครับ คือผู้เล่นในสนามเหมือนแบบมันไม่ตอบโจทย์กับวิธีการที่กำลังจะเล่นนะครับ พอจะเล่นบอล cross จากริมเส้นกลับไม่มีผู้เล่นที่เหมาะสมกับการที่จะเปิดกับการที่จะ cross อะไรอย่างเงี้ย เมื่อคืนน่ะสำหรับผมอ่ะ แบ็คขวาอย่างวอลเกอร์อาจจะไม่ได้จำเป็นกับสถานการณ์นั้นแล้วอ่ะ แต่มันต้องเป็นเทรนต์เว้ย <laughs> มันต้องเป็นเทรนต์ลงมาเล่นน่ะ แล้วก็ถ้าจะส่งไอแวนโทนี่มาอาจจะส่งขึ้นลงมาเร็วหน่อยแล้วมันภาพมันจะชัดมากเลยนะครับแล้วมันต้องเทรนต์ลงมาแล้วเปิด cross ใส่ bomb ใส่ อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีมอาจจะไม่ต้องกระเสือกกระสนจนกระทั่งว่าต้องมาตามตีเสมอช่วง ทดเวลาจากจูดเบลลิงแฮม แล้วเมื่อคืนมันก็ตอบโจทย์ได้อย่างหนึ่งว่า เกเรตเซาเกต จัดทีมแล้วก็เปลี่ยนตัวแบบกล้าๆกลัวๆคือหมายความว่าผู้เล่นที่ฟอร์มอาจจะไปได้ไม่ดีไม่กล้าถอดออก ไม่กล้าที่ขยับไม่กล้าที่จะปรับไม่กล้าที่จะเปลี่ยน หนึ่งตำแหน่งที่เขาต้องกล้าที่จะเปลี่ยนคือ บูกาโยซาก้าหรือไม่ก็ฟิลโฟเดนเขาต้องเลือกเอาคนใดคนหนึ่งที่เขาจะต้องเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนเพื่อให้มันเกิดมิติใหม่ๆอย่างรวดเร็วอ่ะแต่กลายเป็นว่าเหมือนเซาเกตปล่อยให้เกมมันยืดยาวไปก่อนปล่อยให้เกมมันแบบ เหมือนเข้าตาจนไปก่อนมากๆแล้วค่อยเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเมื่อคืนเนี่ยนะครับ จุดหนึ่งที่เปลี่ยนคือการ ส่งเอาโคพาเมอร์ลงมา โคพาเมอร์ลงมาเนี่ย ถ้าจะแทนซาก้าถ้าเอาตรงๆถ้าจะแทนซาก้าจะแทนโฟเดนหรืออะไรเงี้ยนะ ผมไม่ติดนะ แต่โคพาเมอร์ลงมาเป็นเรื่องดีอยู่แล้วครับโคพาเมอร์ลงมาทำให้เกมรุกของอังกฤษอันตรายขึ้นในตำแหน่งฝั่งขวา แต่ปัญหาเนี่ยคือการถอดเอาทริปเปียร์ออกแล้วเลือกที่จะใช้ซาก้าลงมาเล่นแบ็กซ้ายเนี่ยผมแบบโอ้โหขัดใจมากเลยวะ <laughs> มันแบบมันขัดใจอ่ะ มันบอกไม่ถูกอ่ะมันแบบทำไมต้องเปลี่ยนแบบนี้ทำไมต้องเปลี่ยนแล้วเพื่อเอามาเล่นเอาซาก้ามาเล่นแบ็กซ้ายมันไม่ใช่อ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะมันแบบ <laughs> แบบอะไรวะทำไมไม่เปลี่ยนตามตำแหน่งไป คือไม่ว่าจะเป็นซาก้าหรือโฟเดนเอาออกคนหนึ่งผมไม่ติดแล้วนะเมื่อคืนแต่พอมาเปลี่ยนเอาพาเมอร์ลงมาเฮ้ย stun ไปแป๊บนึงใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ แล้วพอเล่นไปเล่นมาปรับมาเป็นหลัง3ถูกไหมทุกคนครับปรับมาเป็นหลัง3ซาก้าก็เล่นเป็นลักษณะเหมือนวิงอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ ฝั่งขวา ก็จะกลายเป็นโคพาเมอร์เล่นอะไรอย่างเงี้ยคือปรับไปปรับมาเล่นเป็นเหมือนวิงแล้วยิ่งตอนเอเซ่ลงมาเอเซ่ก็ต้องกลายมาเป็นวิงแล้วก็ต้องมาเล่นเกมรับด้วยอะไรมันโอ้โหเกมเกือบไปเหมือนกันนะครับคือ กลายเป็นแผนเซาเกตไม่โดนใจผมว่ะผมบอกไม่ถูกว่ะ <laughs> เปลี่ยนตัวก็ไม่โดนแผนก็ไม่โดนอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็อ่ะตามดูกันไปครับแฟนๆของอังกฤษในทัวร์นาเมนต์ที่มันดูตะกุกตะกักมากเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตะกุกตะกักในที่นี้เนี่ยจะเพียงพอแล้วก็จะพาพวกเขาไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่ซ้ายฝั่งขวาหลายคนบอกทางเริ่มสะดวกไม่สะดวกครับเห็นสวิตเซอร์แลนด์เล่นแล้วเนี่ยอ้าวลองดูอีกสักตั้งครับแฟนๆอังกฤษครับถ้าผ่านสวิตเซอร์แลนด์ได้เนี่ยโอ้บ้าคลั่งไปแล้วครับฟุตบอลอย่างนี้แล้วผ่านสวิตเซอร์แลนด์ได้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ ฟุตบอลไม่สวยแต่มาได้นี่แปลกเหมือนกันครับสำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับสมมุติต่างว่าผ่านสวิตเซอร์แลนด์ได้นะแล้วอีกฝั่งหนึ่งแล้วมีออสเตรียนะแล้วถ้าได้เจอกับออสเตรียแล้วยังผ่านฝั่งของออสเตรียได้อีกผมยอมแหละครับผม <laughs> อ่ะโอเคลองดูก็แล้วกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าออสเตรียจะเข้ามาถึงเข้ามาผ่านเข้ามาได้หรือเปล่าเนาะนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดนะครับที่มาคุยกันในแมนยู Corner นะฮะทิ้งท้ายครับทุกท่านครับทิ้งท้ายนะครับทริปแดงเดือดครับทุกท่านครับ matchday ที่3สิ้นเดือนสิงหาคมนะครับชวนทุกคนมาไปดูบอลด้วยกันนะครับเกมแดงเดือด Fluke Family จับมือกับพี่ชัยสรุวิทูวินิตนะครับแล้วก็บริษัท BC Journey นะครับจัดทริปแดงเดือดขึ้นมาเป็นฤดูกาลที่ 3 แล้วนะครับ30 สิงหาคมถึง 6 กันยายนนะครับ ไปดูเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูเจอกับลิเวอร์พูลด้วยกันนะครับค่าทัวร์ครั้งทริปครั้งนี้นะครับตอนนี้ราคาเป็น Early Bird อยู่นะครับ 145,000 บาท 145,000 บาทจนกระทั่งถึง 15 กรกฎาคมหลังจากนี้ราคาจะขยับเป็น 155,000 บาทนะครับไปดูบอลไปทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับครั้งนี้เดี๋ยวมีพาไปเที่ยวสโตนเฮนจ์ด้วยนะครับแล้วก็ เราก็ไปช้อปปิ้งที่ Bicester Outlet นะครับรวมทั้งไปเที่ยวชมความงามของมหานครลอนดอนนะครับไปกับ Fluke Family เราดูแลกันประดุจหนึ่งญาติสนิทมิตรสหายนะครับไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ไปแล้วเหมือนรู้จักกันมาแต่ชาติปางไหน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไปสนุกด้วยกันนะครับจะมาเป็นคู่จะมาเดี่ยวจะมาเป็นครอบครัวเรียนเชิญนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับที่ 065-158-5165 065-158-5165 นะครับหรือว่า add ไลน์มาคุยกันได้นะครับที่ Y1 Y111 ครับ Y1 Y111 Fluke Family ใช้สรุปนะครับแล้วก็ BC Journey รอดูแลทุกท่านอยู่นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ